หนึ่งในอนิเมะนะครับที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยพออนิเมะเรื่อง Solo Leveling ออกมาแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าอนิเมะเรื่องนี้นั้นทำภาพออกมาเนี่ยไม่น้อยหน้าซีซั่นแรกกันเลยทีเดียว วันนี้ทางทีมของ Anidex นะครับเลยอยากจะพาเพื่อนๆนั้นมาเก็บรายละเอียดกันเล็กน้อยครับเพื่อทำให้เพื่อนๆที่ดูแล้วนะครับหรืออาจจะหลงลืมรายละเอียดรวมไปถึงไม่ทราบบางอย่างอยู่เนี่ยหรือทราบแล้วก็ตามนะครับมาตกผลึกเก็บรายละเอียดกันในคลิปนี้ครับขอเตือนกันไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้นั้นเหมาะสำหรับคนที่ดูจบแล้วสำหรับตอนแรกมีอะไรจะมาเมาส์กันเริ่มกันได้เลยครับ
よろしく頼む。
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาดูอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์อยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยทาง Netflix นะครับเขาอัปเดตฉายเนี่ยแทบจะชนกับญี่ปุ่นอยู่แล้วนะสำหรับเรื่องใหม่ๆ ซึ่งทาง Anidex เองก็อยากจะแนะนำบริการ Netflix Premium จากทีม NF Theater ครับที่ให้เพื่อนๆนั้นจ่ายราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทจาก สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังซีรีส์อนิเมะทั้งเก่าทั้งใหม่อนิเมะแทบชนญี่ปุ่นเนี่ยมาให้มากมายกันเลยล่ะครับแถมเกมก็ยังมีให้เล่นสำหรับสายขี้เบื่ออีกด้วยรองรับทุกระบบรับชมได้ทุกที่มี Account ของตัวเองรวมไปถึงมีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยกเลิกได้ตลอดไม่มีสัญญาผูกมัด สมัครแค่ใช้ ไอ ดี ไลน์ เพียงอย่างเดียวครับ การันตีความน่าเชื่อถือนะครับ โดยผู้ใช้งานกว่า สองแสนห้าหมื่น Account มาแล้ว แถมเพื่อนๆเนี่ยยังสามารถลุ้นรับรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วกว่า สามสิบ ครั้งครับ ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆนะครับที่จะดูอนิเมะได้แบบสบายใจ ภาพคมชัดระบบเสียงดี ไม่ลอยแพลูกค้า ก็ใช้บริการของทาง NF Theater ได้เลยนะครับ สมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมติดไว้ให้ อย่างแรกกันเลยนะครับที่เราจะมาเมาส์กันเนี่ยก็คืออนิเมะในซีซั่นนี้นะครับจะเริ่มตรงกับในส่วนของมังฮวาในตอนที่ สี่สิบหก ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันแทบจะต่อกันเลยนะครับในช่วง phase แรกหรือถ้าเกิดใครหลายๆคนเนี่ยคุ้นชินนะครับเป็นซีซั่นแรกก็ตามอ่ะนะซึ่งมันจะเป็นช่วงนะครับในตอนที่ซองจินวูนั่นเองนะครับได้ทำการเข้าไปใน dungeon เพื่อเปลี่ยนอาชีพ โดยในการเปลี่ยนอาชีพนั้นนะครับก็ทำให้ซองจินวูในขณะนี้เนี่ยจะมีคลาสอาชีพของเขาเป็นจักรพรรดิเงาครับโดยมันนั้นนะครับจะเป็นคลาสอาชีพที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจาก Necromancer นะครับโดย Necromancer นั่นเองก็จะเป็นคลาสสายจอมเวทที่เรานั้นมักจะได้เห็นนะครับพวก Necromancer นั้นสามารถเรียกกองทัพ undead ออกมา แต่ในเมื่อกลายเป็นจักรพรรดิเงาแล้วนั่นเองครับตัวของซองจินวูนั้นก็สามารถเรียกกองทัพเงาออกมาเป็น monster ประเภท undead รับใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าว่าความเก่งของซองจินวูเนี่ยคือการที่เขานั้นเนี่ยมี status นะครับที่สามารถยืนอยู่แถวหน้าของการต่อสู้ได้อีกด้วย โดยจะมี skill ติดตัวก็คือการสกัดเงาครับโดยในตอนจบของ phase แรกนั่นเองซองจินวูได้ทำการสกัดเงาตัวของอีกริดมาในครอบครอง และการที่เขาทำภารกิจอัปเดตคลาสนั่นเองครับมันเลยทำให้เรานั้นพอจะอนุมานได้ว่าเขานั้นตื่นบ่ายสองโมงเนี่ยน่าจะเพลียจากการเพิ่งได้รับคลาสมาหมาดๆนะครับทำให้เขานั้นตื่นสายไปในงานประชุมผู้ปกครองซะได้ โดยในซีซั่นนี้นั่นเองครับในมังฮวาเราจะได้เห็นว่าจะมีฉากการออกมาจาก dungeon แล้วนะครับแต่ในอนิเมะนั้นจะทำการปิด phase แรกให้สวยมากขึ้นและทรงพลังมากขึ้นในการตอนสกัดอีกรีดนะครับเลยตัดมาในตอนที่ซองจินวูนั้นตื่นเลยนะครับเพื่อทำให้ตัวของอนิเมะที่มีระยะห่างของเวลาค่อนข้างเยอะเนี่ยสามารถ continue ต่อไปได้อย่างสวยงามครับ
よろしく頼む。
อย่างที่สองครับในอนิเมะเนี่ยจะมีการตัดฉากบางฉากออกไปนะอย่างตัวของซองจินวูไปฝากเงินครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นฉากสำคัญอะไรมากมายนะเป็นฉากปั่นๆซะมากกว่าแต่ว่าตัวของอนิเมะนั้นจะตัดออกไปเพื่อความกระชับแหละครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเฟสแรกตัวของมังฮวาเนี่ยใช้เวลาเกือบสี่ตอนนะครับเท่ากับอนิเมะหนึ่งตอนกันเลยทีเดียวดังนั้นอาจจะเร่งทำเวลากันหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเก็บข้อมูลคร่าวๆนะครับก็คือการลง raid ในช่วงที่ผ่านมานั่นเองครับทำให้ตัวของซองจินวูนั้นเนี่ยมีเงินสะสมในบัญชีเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านวอนครับซึ่งถ้าเทียบกับในช่วงตอนแรกที่ค่าลง dungeon นั้นเนี่ยจะต้องรอเขาแบ่งมานะครับเป็นเศษค่าจ้างถูกๆนะครับจนพอซื้อแค่เพียงมีดสั้นเนี่ยมันก็เต็มกลืนแล้วนะครับเรียกได้ว่ามันคนละโยชน์กันเลยทีเดียวกับสิ่งที่เขามีอยู่ตอนนี้นะซึ่งมูลค่าเงินของเขาในตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีเยอะมากๆแล้วก็เหลือเฟือกันเลยล่ะ
今日こそはやってやるぞ。
ถัดมานะครับก็คือเรื่องของการประชุมผู้ปกครองครับในเรื่องจะมีการประชุมผู้ปกครองที่เราอยากจะย้อนความให้กับเพื่อนๆนั้นได้เข้าใจหรือเตือนความจำของเพื่อนๆเพิ่มเติมครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยหลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าพี่ซองจินวูของเรานั้นต้องทำการไปประชุมผู้ปกครองหรือที่บ้านเราเนี่ยเหมือนจะเป็นการพบครูที่ปรึกษามากกว่าเพราะว่าตัวของซองจินวูนั่นเองครับเป็นผู้ปกครองโดยตรงของซองจินอานั่นก็เป็นเพราะว่าพ่อของพวกเขานะครับหายสาบสูญไปโดยประเด็นนี้นะครับในตอนหลังของเนื้อเรื่องจะได้มีการพูดถึงแน่นอนแหละครับว่าบทสรุปแล้วมันเป็นยังไงรวมไปถึงแม่ของซองจินวูนั่นเองก็ป่วยเป็นโรคลึกลับที่ทำให้ตัวของเธอนั้นนะครับคล้ายๆกับเจ้าหญิงนิทราที่จะต้องอยู่ติดเตียงอาการโคม่ากันเลยและด้วยประเด็นนี้เองครับมันจึงทำให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ซองจินวูนั้นจำเป็นจะต้องเข้าไปสำรวจ dungeon เพื่อหาเงินมาดูแลน้องสาวในการส่งค่าเล่าเรียนและหาทางรักษาอาการของคุณแม่ครับนับได้ว่าเป็นแกนเป้าหมายหลักนะครับช่วงแรกในเรื่องเลยก็ว่าได้มันก็เลยกลายเป็นเหตุผลนะครับที่ทำไมซองจินวูนั้นจะต้องมาพบอาจารย์ที่ปรึกษาแทนพ่อและแม่ของเขาครับมาต่อกันที่อาชีพในเรื่องนี้กันอีกสักหน่อยนะครับจากประเด็นก่อนหน้านี้นะครับเกี่ยวกับคนที่ได้รับการตัดสินว่าถูกปลุกพลังนั่นเองครับตัวของอาจารย์นะครับได้เข้ามาถามเรื่องนี้กับซองจินวูในตอนนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีการตัดสินว่ามีพลังนั่นเองครับก็ไม่ใช่ทุกคนจะทำงาน hunter นะคล้ายๆกับว่าตัวของผู้ที่โดนตัดสินว่ามีพลังนั่นเองครับก็จะสามารถเลือกอาชีพของตัวเองได้มากกว่าการเป็น hunter นั่นเองตรงนี้เนี่ยเรื่องก็ไม่ได้มีการบอกแบบชัดเจนนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้เราพอได้เห็นว่ามันนั้นก็น่าจะมีคนปกตินะครับที่อยากจะใช้ชีวิตแบบทั่วไปทั้งที่มีพลังอยู่เหมือนกันซึ่งในเคสที่อาจารย์เล่าให้ฟังก็คือตัวของนักเรียนหญิงฮันซงอีครับที่เรียนอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าถูกตัดสินว่าตัวเองมีพลังและเธอนั้นก็จะขาดเรียนไปเลยนั่นเองครับแสดงว่าจริงๆแล้วอาชีพ hunter นั้นถ้าใครมีพลังก็สามารถตัดสินใจที่จะเป็นก็ได้หรือไม่เป็นก็ได้อยู่ดีแต่จากส่วนตัวคิดว่าหาก rank สูงนั้นนะครับก็จะมีแรงกดดันจากสังคมเป็นซะมากกว่าส่วนคน rank ต่ำนั้นก็จะไม่ถูกกดดันจากสังคมสักเท่าไหร่ครับโดยตัวเนื้อเรื่องเองนะครับก็ไม่ได้มีการเฉลยออกมาชัดเจนมากมายนะครับว่าคนที่มีพลังนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็น hunter นั้นมีชีวิตการเป็นอยู่แบบไหนแต่ผมเชื่อว่าจะต้องมีแน่นอนเพราะว่าอย่างตัวของซองจินวูนั่นเองครับก็ได้ทำการตอบกลับอาจารย์ไปว่าแม้ว่าน้องของเธอจะถูกปลุกพลังก็ตามแล้วก็มีพลังก็ตามครับตัวของเขานั้นก็ไม่อยากให้น้องเนี่ยกลายเป็น hunter แสดงว่าตรงนี้เองครับมันก็เป็นทางเลือกในการใช้ชีวิตได้เหมือนกันนะและซองจินอาก็อยากเป็นหมอครับแหมต้องเจอเปปทีนบ้านเราซะหน่อย
いえ。
เรื่องต่อมาวิวัฒนาการของพวกมดครับ เรื่องนี้นะครับจะเป็นเพียงแค่ส่วนนิดเดียวนะครับที่ได้มีการกล่าวถึงแต่ผมไปไล่ไทม์ไลน์มาแล้วนะ มันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ถูกสอดแทรกมานะครับในช่วงก่อนๆนั่นเองครับและมันก็เป็นการปูเข้าไปในอนาคตเกี่ยวกับพวกมดนั่นเองครับที่ใครจำได้เนี่ยตัวของ gate ตรงเกาะเชจูนั่นเองครับจะเป็น gate แรกๆที่เรานั้นได้เห็นตั้งแต่ตอนต้นเรื่อง แต่ว่ามันไม่ใช่ gate แรกของโลกนะครับโดยที่ศพที่เราได้เห็นบนรถนั่นเองครับจะเป็นศพของมดนะ ดูจากสรีระส่วนใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรียกได้ว่ามันก็ทำให้เรานึกถึงเรื่อง Hunter Hunter กันเลยทีเดียวนะ เกี่ยวกับ Chimera Ant ครับแต่ว่าเนื้อเรื่องใน Solo Leveling ครับก็จะได้ทำการเปรยออกมาเกี่ยวกับเรื่องราวของพวกมดที่มันนั้นกำลังวิวัฒนาการและกลายเป็นศึกที่ต้องฝ่าฟันในอนาคตแน่นอน ทั้งนี้เองครับตอนแรกพวกมันก็อยู่บนเกาะและไม่สามารถข้ามขึ้นมาฝั่งแผ่นดินใหญ่ได้ครับซึ่งจะมีทะเลขวางอยู่นะ จากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับระยะทางจากเกาะเชจูเนี่ยไปยังพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดของฝั่งเกาหลีก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตรครับโดยในเรื่องนั่นเองครับพวกมันเนี่ยก็สามารถบินได้แล้ว แต่น่าจะกำลังหัดบินอยู่ด้วยระยะทางที่สูงมากๆครับทำให้ศพนั้นนะครับถูกพบเจอในทะเล แต่ถ้าเมื่อไหร่พวกมันนั้นบินได้เต็มที่ก็เตรียมบรรลัยแน่นอนครับ มาต่อกันที่เรื่องที่ หก นะครับกับเลข หก กันเหมือนกันกับเรื่องของ hunter ที่มี หก อาชีพครับจริงๆเนี่ยก่อนที่เข้า gate ไปนะครับในตอนนี้จะได้มีการแนะนำตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีความสำคัญอีกหนึ่งคน เรียกได้ว่าเขาเนี่ยอยู่ชั้นบนๆของกิลด์พยัคฆ์ขาวกันเลยล่ะครับอย่างตัวของคิมชอที่เป็น hunter rank A อยู่แล้วและเขาเนี่ยก็เป็น hunter สายแท้งครับโดยเผื่อเพื่อนๆหลายๆคนจะลืมกันนะครับว่า hunter ในเรื่องเนี่ยนอกจากจะมีการแบ่งคลาสกันแล้วนะครับตั้งแต่คลาส S จนมาถึงคลาส E กันแล้วเนี่ยก็จะมีการแบ่งคล้ายๆกับ job class นะครับหรือหน้าที่ในปาร์ตี้อยู่อีกด้วย ซึ่งผมนั้นจะมาทวนให้แหละครับว่ามันเนี่ยมีทั้งหมด หก อาชีพ ก็คือแท้งทำหน้าที่เป็นแนวหน้าตัวบุบันครับ mage ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทำหน้าที่โจมตีระยะไกลรวมไปถึงสามารถใช้ท่าการโจมตีระยะกว้างได้อีกด้วย บางคนก็สามารถใช้การโจมตีระยะใกล้ได้อีกด้วยครับแต่มักจะใช้เวทมนต์เป็นหลัก Assassin จะเน้นในเรื่องของความเร็วการประชิดตัวครับ Healer ส่วนนี้จะเป็นสายช่วย buff นะครับหรือการรักษาต่อมาก็จะเป็น fighter ครับที่เน้นการต่อสู้และสร้างความเสียหายระยะประชิดเน้น balance รุกรับถอยสลับกันไปครับรวมไปถึงอันสุดท้ายก็คือ Ranger สายต่อระยะไกลแต่ต่างจาก mage ก็คือเขานั้นจะใช้การโจมตีระยะไกลทางกายภาพซะมากกว่า ซึ่งจริงๆหนึ่งตี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีครบก็ได้ครับถ้าเกิดไปบุกใน gate ระดับที่ไม่สูงมากอะนะเรื่องที่เจ็ด Red Gate ครับเรื่องนี้เนี่ยได้ถูกอธิบายไปแล้วในเนื้อเรื่อง แต่อาจจะมีข้ามๆกันเล็กน้อยนะครับซึ่งส่วนนี้เราเองก็จะมาขออธิบายแล้วก็รวบรวมกันอีกทีนึงว่า Red Gate นั้นแท้จริงแล้วจะเป็น dungeon นี่แหละครับแต่ว่ามันนั้นจะไม่ปกติมีความผิดปกติของมิตินั้นเกิดขึ้น โดยภายนอกครั้งแรกนั่นเองครับก็จะคล้ายๆกับ gate ปกติเลย แต่ว่าเมื่อกลายเป็น gate สีแดงมันก็จะมีพลังรุนแรงมากขึ้นครับเรียกว่าตัวของ gate นะก็จะมีแรงดูดกันพอสมควร และตัวของ monster ด้านในนะก็จะโหดขึ้น เหมือนกับไปโผล่กันคนละที่กันเลยล่ะครับคล้ายๆกับว่า gate สีฟ้าเนี่ยจริงๆมันก็จะมี stop ไปจอดอยู่อีกที่นึงแต่ว่าพอเป็นสีแดงเนี่ยก็เหมือนกับแบบว่าโดนลัดไปชั้นสูงๆกันเลยก็ว่าได้นะถ้าเกิดเป็นมุมมองของเกม โดย monster ที่อยู่ด้านในนั้นก็จะมีระดับ rank เนี่ยที่เป็น rank B กันขึ้นไปทั้งหมดครับและมีความผันผวนของมิติเรื่องของเวลาเองเนี่ยก็มีอยู่เช่นกัน นั่นก็คือ หนึ่ง วันใน Red Gate นั่นเองครับจะเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงของฟากโลกมนุษย์ โดยจุดต่างของมังฮวากับอนิเมะก็คือในมังฮวานั้นจะมีคนถ้าเกิดผมนับไม่ผิดนะครับจะมีคนเข้าไปใน gate นี้เนี่ยทั้งหมด สิบหก คน แต่ในอนิเมะเนี่ยก็จะมีการรายงานการเข้าไปแค่ สิบ คนเท่านั้นครับเรียกได้ว่าวาดคนเยอะเนี่ยก็ใช้งบเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยลดพวกตัวประกอบลงมาหน่อยก็น่าจะเป็นเรื่องดีเหมือนกัน ข้อที่ แปด monster ที่ทำการปรากฏตัวใน gate แล้วก็หายไปบางตัว ในตอนนี้นั่นเองครับจะมี monster หลาย ๆ ตัวเนี่ยที่เราได้เห็นนะครับใน Red Gate ซึ่งมันนั้นก็จะมีตัวของ Ice Bear ที่จะเป็นพี่หมีนะครับที่ใช้การโจมตีส่วนใหญ่จากกรงเล็บ เรานั้นจะได้เห็นคนจาก rank A นั้นสามารถจัดการมันได้ แต่ปัญหาส่วนใหญ่นะครับของพี่แกเนี่ยก็จะคือการอยู่เป็นกลุ่ม monster ตัวนี้น่าจะอยู่ใน rank ระดับ B ครับถัดมา Ice Elf ที่มากันเป็นขบวนเลยก็ว่าได้นะครับในมังฮวานั้นอาจจะเรียกว่าขบวนร้อยอสูรซึ่งตัวของ Ice Elf แต่ละตัวนะก็จะมีสติปัญญาและรูปร่างคล้ายกับคนแหละครับที่มักจะถืออาวุธหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นธนูมีดสั้นดาบ และตัวหัวหน้าที่สามารถขี่ม้าได้ด้วย แสดงว่าพวกเขานั้นเองนะครับก็สามารถเรียนรู้และทำการปศุสัตว์ได้เหมือนกันนะนะ rank รวมของพวกมันนั้นน่าจะอยู่ที่ rank A ครับเว้นแต่ตัวหัวหน้านะ ส่วนตัวที่หายไปก็คือตัวของเยติครับแม้ว่าจะมีในมังฮวาแต่ในอนิเมะนั้นไม่ได้ใส่เข้ามา มันนั้นจะเป็น monster ที่มีความดุร้ายและโจมตีรุนแรงตัวใหญ่และมีลักษณะเหมือนลิงครับเราเคยทำคลิปรวม monster เรื่องนี้ไปแล้วนะครับสามารถกดดูที่ description ได้เลยนะครับขายของนิดนึง แต่ว่า monster ตัวนี้นั่นเองครับในมังฮวาเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้ทำการฆ่าชีวิตสมาชิกไปหลายคนกันเลยทีเดียวแหละครับแต่ว่าตัวของอนิเมะไม่ได้ใส่มาเพื่อความกระชับครับเรื่องที่ เก้า เสื้อที่ซองจินอูให้คนอื่น ในฉากนี้เราจะได้เห็นว่าซองจินอูนั้นเนี่ยนะครับได้ให้เสื้อกับคนอื่นๆภายในทีมครับซึ่งจริงๆแล้วเสื้อที่เขาให้นั้นมันก็ไม่ได้แพงมากเป็นไอเทมหมวดขยะเลยด้วยซ้ำนะครับและมีราคาอยู่ที่ สิบ เหรียญทองในระบบของพี่แกนะซึ่งระบบของพี่แกเนี่ยก็จะเป็นระบบที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะครับดังนั้นเนี่ยสกุลเงินมันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันกันสักเท่าไหร่นะฮะซึ่งผมเองนะครับก็พยายามไปหาข้อมูลมาแล้วว่าไอ้สิบเหรียญทองเนี่ยมันมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่ตัวนี้นะครับผมก็หาไม่เจอนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเจอเนี่ยบอกหน่อยนะครับว่ามันนั้นมีมูลค่าอะไรยังไงเท่าไหร่ถ้าเกิดตามเกมทั่วไปมันน่าจะเป็นประมาณว่า หนึ่งร้อย ทองแดงเท่ากับ หนึ่ง เหรียญเงิน แล้วก็ หนึ่งร้อย เหรียญเงินจะเท่ากับ หนึ่ง เหรียญทองนะครับก็ไม่แน่ใจว่ามันแพงหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามองจากตรงนี้นะครับมันก็น่าจะเป็นของถูกแต่คนอื่นนั้นรู้สึกว่ามันเป็นของดีครับ
あったけー。
มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายนะครับเราจะได้เห็นเลยนะครับว่าในเรื่องนั้นซองจินวูจะได้มีการเปลี่ยนฉายาก่อนทำการตบหมีนะครับซึ่งมันเป็นซีนที่มันเร็วมากนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติม โดยตัวของซองจินวูจะทำการเปลี่ยนฉายาจาก The One Who Become Adversity นะครับหรือถ้าแปลก็คือผู้พิชิตความลำบากเนี่ยซึ่งเป็น status ฉายาแรกนะครับที่พี่แกจะใช้ที่ช่วยเรื่องการเพิ่มค่า status หนึ่งเปอร์เซ็นต์หากเขาเสียเลือดไปครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็น่าจะประเมินแล้วแหละว่าพี่หมีเนี่ยก็ไม่น่าจะทำให้เขาเสียเลือดได้อะนะไอฉายาตอนนี้ที่เขาได้รับมาตอนเปลี่ยนอาชีพเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าไม่น่าจะจำเป็นนะครับหรือบางทีแล้วอยากจะ buff โชว์เทพกันซะหน่อยพี่แกก็เลยทำการเปลี่ยนฉายาเป็น Wolf Assassin นะครับซึ่งฉายานี้เนี่ยพี่แกก็เพิ่งได้มานะครับในตอนที่ไปต่อยหมานะครับในซีซั่นแรกที่เป็นฝูงกันนั่นเอง ที่จะช่วยให้เขานั้นสามารถโจมตี monster ประเภทสัตว์ป่าเนี่ยได้โจมตีรุนแรงมากขึ้นถึง สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ damage เข้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเหมือนสวมแหวนตีบวกกันเลยอ่ะเนาะพี่แกก็เรียกได้ว่าใช้ buff เทพตัวนี้นะครับเก็บเรียบพี่หมีกันทั้งกองกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าระบบของพี่แกเนี่ยเหมือนกับระบบของเกมจริงๆกันเลยอ่ะนะเอาละครับและนี่ก็คือ detail นะครับที่ผมเนี่ยได้ทำการเอามาอธิบายเพิ่มนะครับหรือบางส่วนเนี่ยที่มาอธิบายขยายความให้กับเพื่อนๆได้รับฟังรับชมนะครับในอนิเมะ Solo Leveling ซีซั่นที่ สอง ตอนที่หนึ่งนะครับตอนนี้ตอนที่ สอง ออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปออกมาแกะแงะนะครับว่ามีส่วนไหนที่น่าเก็บรายละเอียดรวมไปถึงอธิบายให้เพื่อนๆนั้นดูอนิเมะเรื่องนี้ได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับเราน่าจะมีช่วงรายการนี้นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับในการดูอนิเมะที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้แล้วก็เอามาอธิบายเพิ่มเติมเพื่อเก็บรายละเอียดให้กับเพื่อนๆรวมไปถึงอธิบายให้เพื่อนๆดูสนุกกันมากยิ่งขึ้นเองยังไงขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ